สี่ ชนิดสัตว์เศรษฐกิจที่นิยมเลี้ยงในนาข้าว นาข้าวนั้นถือเป็นแหล่งผลิตอาหารหลักของคนไทย ไม่ว่าจะข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว ล้วนเป็นสิ่งสำคัญในทุกครัวเรือน ฤดูทำนาปีในประเทศไทยนั้นจะเริ่มราวเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมของทุกปี ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำฝน เมื่อสามเดือนนี้ผ่านไป ข้าวที่ปักดำหรือหว่านเอาไว้จะสุกงอมเต็มที่พร้อมเก็บเกี่ยว ส่วนนาปรังสามารถทำได้ตลอดปี เพราะพันธุ์ข้าวที่ใช้ปลูกเป็นพันธุ์ที่ไม่ไวต่อช่วงแสง เมื่อข้าวเจริญเติบโตครบกำหนดอายุก็จะสามารถเก็บเกี่ยวได้ โดยนอกจากจะปลูกข้าวเพียงอย่างเดียวแล้ว เกษตรกรหลายๆท่านยังมองเห็นโอกาสในการเลี้ยงสัตว์ควบคู่กันไปในนา เพื่อไว้บริโภคและจำหน่ายจ่ายแจกกันอีกทาง โดยจะใช้แนวทางรูปแบบเกษตรอินทรีย์ ไม่พึ่งพาสารเคมี การเลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจในนาข้าว เป็นวิธีการที่ดีอย่างหนึ่งในการใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำที่มีอยู่ เพื่อผลิตอาหารโปรตีนเพิ่มขึ้น ตามปกตินาข้าวจะมีระดับน้ำลึก ห้าถึงยี่สิบห้า เซนติเมตร และดินพื้นท้องนาค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ ทำให้มีแพลงก์ต้นพืชและแพลงก์ต้นสัตว์ในปริมาณที่สูง ทรัพยากรดังกล่าวเป็นอาหารอย่างดีสำหรับสัตว์น้ำต่างๆ ซึ่งชนิดสัตว์ที่นิยมเลี้ยงในนาข้าวนั้นมีอะไรบ้าง ไปชมกันครับ หนึ่ง ปลา ปลาถือเป็นชนิดสัตว์น้ำที่นิยมเลี้ยงในนาข้าวเป็นอันดับต้นๆ การเลี้ยงปลาในนาข้าวจะกระทำได้เฉพาะในท้องที่ที่มีน้ำอุดมสมบูรณ์ มีการชลประทาน มีน้ำตลอดปี หรืออย่างน้อย สามถึงหก เดือน ซึ่งพอเพียงสำหรับการเจริญเติบโตของปลา การเตรียมแปลงนาสำหรับเลี้ยงปลา ควรขุดคูรอบแปลงนา มีความกว้าง ห้าสิบ เซนติเมตร ไปจนถึง หนึ่ง เมตรครึ่ง และลึก ยี่สิบห้า เซนติเมตร ไปจนถึง สี่สิบ เซนติเมตร นำดินจากคูดังกล่าวขึ้นไปเสริมคันให้สูง และกว้างตามปริมาณของดินที่ขุดขึ้น ภายในแปลงนาควรซอยคูเล็กๆ ติดต่อกับคูรอบนอก เพื่อความสะดวกในการระบายน้ำจากปลา และวางท่อระบายน้ำเข้าและออก ปลาที่นำมาเลี้ยงในนาข้าวจะต้องเป็นปลาที่เจริญเติบโตเร็ว สามารถอยู่ได้ในน้ำตื้น ซึ่งมีอุณหภูมิที่สูงและทนทานต่อความขุ่นของน้ำ ชนิดของปลาที่นิยมเลี้ยงในนาข้าวได้แก่ ปลาใน ปลาสลิด ปลานิล ปลาตะเพียน ปลาดุก ปลาหมอตาล เป็นต้น การปล่อยปลาลงเลี้ยงต้องให้ต้นข้าวตั้งเป็นตัวก่อน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ มิฉะนั้นปลาจะว่ายหาอาหาร ทำให้ต้นข้าวหลุดลอยเสียหาย โดยอาหารปลานั้นก็จะเป็นแพลงก์ต้นพืชแพลงก์ต้นสัตว์ที่เกิดขึ้นเองในแปลงนา รวมถึงแมลงต่างๆในธรรมชาติ และสามารถให้อาหารเม็ดควบคู่กันไป ใช้เวลาเลี้ยงประมาณ สี่ถึงหก เดือนก็สามารถจับได้ การเลี้ยงปลาในนาเป็นการผลิตอาหารแป้งและอาหารโปรตีนในที่เดียวกัน ทำให้เกิดผลดีทางเศรษฐกิจ ทำให้ชาวนามีรายได้เพิ่มขึ้น และมีอาหารโปรตีนบริโภคอีกด้วย สอง กบ การเลี้ยงกบในนาข้าวนั้นนิยมเลี้ยงเพื่อไว้บริโภคและไว้กำจัดแมลงในแปลงนาตามแนวทางที่ว่าใช้ธรรมชาติจัดการกันเองโดยจะใช้ตะข่ายตาทีความสูงประมาณหนึ่งเมตรล้อมรอบแปลงนาที่ต้องการจะเลี้ยงกบเพื่อป้องกันกบหนีและป้องกันศัตรูกบเช่นงูสัตว์เลื้อยคลานอื่นๆในการปักตะข่ายควรเว้นพื้นที่ห่างจากคันนาประมาณสองเมตรเพื่อให้สะดวกต่อการดูแลจัดการหรืออาจจะยกดินให้สูงขึ้นเพื่อเป็นที่ให้กบได้สัมผัสกับอากาศและแสงแดดบ้างใช้ทางมะพร้าววางเป็นระยะระยะเพื่อให้กบได้ขึ้นไปอาศัยเป็นครั้งคราวและยังเป็นที่ให้อาหารเป็นที่หลบร้อนช่วงเวลาแดดจัดในตอนกลางวันหลังจากข้าวตั้งตัวได้และเริ่มแตกกอโดยมากจะอยู่หลังปักดำประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันก็จะปล่อยลูกกบที่มีอายุสองเดือนในอัตรา ห้าพัน ตัวต่อพื้นที่สองงานระยะแรกให้อาหารสำเร็จรูปชนิดเดียวกับอาหารปลาดุกให้ช่วงเย็นวันละสองกิโลกรัมเป็นเวลาหนึ่งเดือนหลังจากนั้นก็จะให้ สามถึงสี่ วันต่อครั้งและเจ็ดวันต่อครั้งโดยให้อาหารเป็นเวลาสามเดือนก็หยุดให้นอกจากนี้ที่มุมของแปลงนาอาจติดไฟนีออนไว้สามจุดจุดละหนึ่งหลอดเพื่อล่อแมลงให้มาเล่นไฟแล้วตกลงไปเป็นอาหารการควบคุมระดับน้ำจะควบคุมให้อยู่ในระดับความสูงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวตามปกติเดือนพฤศจิกายนก็จะปล่อยให้น้ำแห้งเมื่อน้ำแห้งกบจะจำศีลไม่กินอาหารใช้เวลาประมาณสองสัปดาห์ซึ่งกบที่จำศีลจะมีไขมันค่อนข้างมากแต่จะไม่มันเหมือนไขมันสัตว์ชนิดอื่นๆเมื่อนำไปประกอบอาหารจะได้รสชาติที่อร่อย สาม กุ้งก้ามกราม การเลี้ยงกุ้งก้ามกรามแบบอินทรีย์ในนาข้าวเป็นวิธีการเลี้ยงแบบลดต้นทุนและสร้างรายได้ให้กับผู้เลี้ยงเป็นอย่างดีโดยก่อนปลูกข้าวให้ทำการปรับพื้นที่ในนาข้าวให้มีความลึกประมาณ แปดสิบ เซนติเมตรซึ่งการทำแปลงนาจะสูงแตกต่างกันเป็นลำดับขั้นเช่น หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ และ เก้าสิบ เซนติเมตร ซึ่งจะง่ายต่อการไล่ระดับน้ำออกจากแต่ละบ่อและต้องมีการเว้นพื้นที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับขุดเป็นร่องลึกเพื่อให้กุ้งใช้เป็นที่หลบซ่อนอาศัยเมื่อปรับพื้นที่ในนาข้าวได้ตามขนาดแล้วให้ทำการหว่านหรือปักดำนาข้าวได้ทันทีหลังจากที่ทำการหว่านและปักดำนาข้าวแล้วประมาณสองสัปดาห์ก็ให้นำกุ้งปล่อยลงในนาข้าวได้เลยพื้นที่นาข้าวขนาดหนึ่งไร่ปล่อยกุ้งประมาณ หนึ่งหมื่น ตัวขนาดกุ้งที่ปล่อยประมาณสองเซนติเมตรเมื่อปล่อยกุ้งลงนาข้าวแล้วในทุกๆสัปดาห์จะมีการเติมน้ำลงไปจนเต็มเพื่อไล่น้ำที่เน่าเสียออกไป นำอาหารกุ้งก้ามกรามให้กุ้งกินในช่วงเวลาเช้าและเวลาเย็น เลี้ยงไปประมาณ สี่ถึงห้า เดือน ก็สามารถจับบริโภคหรือจำหน่ายได้ สี่ ปูนา เมื่อพูดถึงปูนา หลายๆท่านอาจสงสัยว่าจะเอาศัตรูข้าวมาเลี้ยงเพื่ออะไร เหตุใดทำไมปูถึงกัดกินต้นข้าวเสียหาย แท้ที่จริงแล้วขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำในแปลงนาข้าวต่างหาก ถ้าเลี้ยงระดับน้ำอยู่เพียงแค่โคนต้นข้าวประมาณ สิบเซนติเมตร ปูก็จะไม่สามารถกัดกินข้าว แต่ถ้าปล่อยระดับปริมาณน้ำเกินครึ่งต้นข้าวขึ้นไป ปูก็จะสามารถปีนขึ้นไป กัดกินต้นอ่อน หรือยอดข้าว และโน้มใบข้าวอ่อนๆมากินได้นั่นเอง ข้าวในนาและปูสามารถสร้างระบบนิเวศที่อยู่ร่วมกัน และเอื้อประโยชน์แก่กันได้ ปูนาสามารถกำจัดแมลง วัชพืช ช่วยพรวนดิน มูลของปูก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่ดีสำหรับข้าว ส่วนข้าวในนาสามารถเพาะเลี้ยงสิ่งมีชีวิตที่เป็นอาหารของปู และสามารถบำบัดน้ำได้ด้วย ที่สำคัญคือสามารถใช้เป็นพื้นที่ซ่อนตัวสำหรับปูในช่วงที่ปูลอกคราบ การจัดเตรียมพื้นที่เลี้ยงนั้นจะกั้นด้วยกระเบื้องเก่าในพื้นที่ที่เราจะเลี้ยงปูนาเพื่อป้องกันปูหนีออกไป และป้องกันศัตรูปูนาข้ามมาในแปลงนาได้อีกด้วย เมื่อปรับพื้นที่ในนาข้าวได้ตามขนาดแล้ว ให้ทำการหว่านหรือปักดำนาข้าวได้ทันที หลังจากที่ทำการหว่านและปักดำนาข้าวแล้วประมาณสองสัปดาห์ข้าวตั้งตัวได้ ก็จะลดระดับน้ำอยู่เพียงแค่โคนต้นข้าวประมาณ สิบเซนติเมตร จากนั้นก็จะค่อยนำปูวัยรุ่นมาปล่อยลงไป ในส่วนของอาหารสามารถปล่อยให้หากินในธรรมชาติในแปลงนา และสามารถให้พวกอาหารเม็ดปลาดุกหรืออาหารอื่นๆ โดยหว่านหรือวางไว้เป็นจุดๆ เลี้ยงไปประมาณ ห้าถึงหก เดือน ก็สามารถจับบริโภคหรือขายได้ โดยหากเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จก็ยังสามารถขุดหาปูที่ขุดรูจำศีลได้อีกด้วย ครับ เหล่านี้ก็เป็นสัตว์เลี้ยง สัตว์เศรษฐกิจที่นิยมเลี้ยงควบคู่กันไปในนาข้าว ได้กินทั้งข้าว และแหล่งโปรตีน แหล่งอาหารให้ครัวเรือน หรือขายเพื่อสร้างรายได้ได้อีกทาง หวังว่าคงเป็นแนวทางให้ท่านที่สนใจนำไปต่อยอดได้นะครับ สวัสดีครับ